โอ้เดี๋ยวเจออะไรอ่ะ
เจอกิ้งก่าตัวเล็ก
กิ้งก่าตัวเล็กๆนี่เหรอ
ใช่
โอ้กิ้งก่า นี่ เดี๋ยวเห็นเหรอ
ข้างนอก
เดี๋ยวเห็นข้างนอก
น้ำยังไม่ออกมา
แล้วเดี๋ยววิ่งออกมาแล้วกิ้งก่าเข้ามาจากไหนอะ นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหน้องโมเดลเจอกิ้งก่าขึ้นมายืนอยู่บนขอนไม้อย่างเท่เลย โอ้ยดูดิ
มันดับตาด้วย
มันหลับตาด้วยเขาร้อนเปล่าแสงแดดส่องตาเขาอยู่
มันต้องรีบเข้านม
อุ้ยไปไหนแล้ว นี่วิ่งไปข้างล่าง <laughs> เอ้ยวิ่งไปเร็วเดี๋ยววิ่งไล่เร็วดิเร็วเร็วเดี๋ยววิ่งไล่เร็ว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 ไปแล้ว เร็ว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 เอาเร็วไปเร็วเดี๋ยววัวช้า โอ้ โห
ต้นไม้ไปหน่อย
ขึ้นต้นไม้ไปเลย ขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่
ไหนอยู่ตรงไหนพาไปดูสิไหนเราไปตามหาสิเขาขึ้นต้นไม้ไปตรงไหน ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเราเห็น
ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
นั่น
เดี๋ยวเรามามองหากิ้งก่ากันก่อน
อยู่นี่
ฮะ
มันไม่ขวาไปทางนี้
มันเลี้ยวขวาไปทางไหน
นี่
เอาไปนี่ไปดูที่เร็วไหนเร็วเจอแล้วเหรอ
ไปแล้ว ไหน
ไหนเนี่ย ไหนไหน
นี่ตามด
นี่เจอแล้ว
ไหน
นี่ไง นี่เอ้าเขาวิ่งไปแก้ว <laughs> เขาวิ่งหมอบเดียวอ่ะเขากลัวเดียวนี่เขาอยู่นี่ท่านแน่สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เราคือกะปอม
กิ้งก่า
กิ้งก่า
กิ้งก่าตัวเล็กๆ
กิ้งก่าตัวเล็กๆนี่วิ่งขึ้นต้นไม้ ว้าว เขายืนเท่มากเลยอะดูสิ
อย่าเข้าใกล้
อุ้ยไปแล้ว
อย่าเข้าใกล้ อย่าบอกอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าวิ่งหนี
เหรออย่าเข้าใกล้
ใช่อย่าเข้าวิ่งหนี
เขาวิ่งหนีไปแล้วเหรอ
ใช่เนี่ย
เห็นยังเดี๋ยวเห็นไหมอยู่ตรงไหน
ยังไม่เห็นเลยนี่
เอาตามหาสิ โหเขาไปไหนไปแล้วนู่น โอ้เขาหมอบไปทางนู้นเลยอะ นู่นไง นู่นเขาขึ้นไปสูงแล้วนะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่โหเขาปีนต้นไม้เก่งมากเลยอะเขาปีนปุ๊บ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 ขึ้นไปบนนู้นแล้ว เราปีนตามไม่ได้โอ้ยเขาวิ่งไปอีกแล้ว เดี๋ยวเห็นยังเขาวิ่งไปนี่เขาอยู่อีกต่อหนึ่ง นี่
ไม่ได้
เขาปีนต้นไม้เก่งไงเราปีนต้นไม้ไม่ได้นี่
เราไม่มีขาแยะ
เดี๋ยวให้มีขาเยอะ นี่เขาอยู่นี่สวัสดีครับเพื่อนๆเราขึ้นมาชมวิวอยู่บนนี้ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนี่
อยากกินไข่ลงมา
แล้วเขาก็ลงมาหาน้ำกินตอนเขาลงไปเขาลงไปหาน้ำกิน
ยังหาน้ำกิน
ใช่เพราะบนต้นไม้ไม่มีน้ำไง เขาเลยต้องลงมาหาน้ำกินแล้วเขาก็ขึ้นไปบนต้นไม้ใหม่นี่ตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่บนนู้นแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม
มันยังมีน้ำอยู่ในท้องเขาอยู่
นี่อ๋อเขากินน้ำอิ่มแล้ว เขาก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นยืนยังรอเลย
ค่อยๆ
ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ปล่อยให้กิ้งก่าเขากลับบ้านก่อนนะเดียวนะ เราก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเพื่อนๆคลิปนี้น้องโมเดลขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย